วิภาวีฟอร์มแจ่มนะครับวอลเลย์บอลลีกเกาหลีอีกแล้วนะครับคอมเมนต์ชาวเกาหลีนะครับชื่นชมวิภาวี และยังมีดราม่าคิมยอนคยองด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในเกมนี้วิภาวีนะครับทั้งตบทั้งรับความปราชัยให้กับคิมยอนคยองคาบ้านเลยนะครับก็มดนะครับสมกับเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับยิ่งเล่นเนี่ยคือยิ่งเก่งนะครับดูมีพลังนะครับ
ครับ
สร้างโอกาสเนี่ยมาครบทุก skill เลยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสรุปผลอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 20 ธันวาคมนะครับเลกที่ 3 นาที 17 ถึงกุ๊กพิงสไปเดอร์นะรองจ่าฝูง เปิดบ้านพบกับอุนไดสเตทนะครับทีมจ่าฝูงของวิภาวีสีทองนะครับ ก่อนเกมนะครับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ในช่วงที่ผลงานเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับทำผลงานรวมชนะ 13 แพ้ 4 มี 36 คะแนนนะครับหล่นรั้งรองจ่าฝูงนะครับส่วนทีมเยือนเนี่ยก็ผลงานยอดเยี่ยมนะครับชนะมาแล้ว 8 นัด ติดต่อกันทำผลงานรวมชนะ 12 แพ้ 4 นะครับมี 37 คะแนนนะครับ และผลงานในเกมนี้เจ้าบ้านอึงกุ๊กเนี่ยก็เอาชนะไปก่อนในเซตแรกนะครับแต่ทว่าเนี่ยท้ายที่สุดนะครับฮุนไดเนี่ยก็ยังคงแซงกลับมาเอาชนะไปได้ 3 เซตหลังนะครับรวมนะครับชนะ 3-1 เซต 23-25 25-23 25-16 แล้วก็ 25-20 นะครับซึ่งเยเลน่านะครับของเจ้าบ้านผู้ทำแต้มสูงสุดนะครับ27
เป็น
คะแนนรองลงมานะครับเป็นโมมาของทีมเยือนนะครับที่ทำไป 24 แต้มนะครับส่วนวิภาวีเนี่ยก็ยังทำแต้มจากเกมนี้ไปได้ถึง 14 แต้มนะครับฮุนไดนะครับคว้า
ครับ
3 แต้มจากเกมนี้รวมผลงานชนะ 13 แพ้ 4 มี 40 คะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างอึงกุ๊กไปแล้ว 4 คะแนนนะครับ รวมถึงยังเป็นชัยชนะเกมที่ 9 ติดต่อกันและเกมต่อไปเนี่ยก็จะทำศึกไทยดาร์บี้นะครับด้วยการออกไปเยือน IBK ของพรพัฒน์เกิดปราดนะครับในวันที่ 23 ธันวาคมนะครับเวลา 14 นาฬิกา โปรแกรมต่อไปนะครับของทีมนักกีฬาไทยนะครับไอพาร์ทของธนชาสุขสดนะครับจะไปเยือนเปปเปอร์นะครับในวันที่ 22 ธันวาคมเวลา
เวลา
17 นาฬิกาเราลองฟังคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้กันดูนะครับซึ่งผมนำคอมเมนต์มาจากแฟนๆทั้ง 2 ทีมเลยนะครับต้องบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยครับมีทั้งชื่นชมแล้วก็ดรามามากมายเลยนะครับเช่นคนนี้นะครับมาคอมเมนต์ว่าวิภาวีทำได้ดีทั้งเกมรับและเกมรุกในวันนี้ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าโค้ชคิดถูกที่ได้วิภาวีมาเล่นสุดยอดจริงๆในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ผมเป็นแฟนฮุนไดเหมือนกันนะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเป็นความผิดของโค้ชอึงกุ๊กคิมยอนคยองเธอไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลคนเดียวไม่ว่าเธอจะเก่งแค่ไหนก็ตามที่ตุรกีเนี่ยเธอทำได้ดีเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมของเธอดีเหมือนกันก็แฟนของพิงสไปเดอร์เนี่ยบางคนเนี่ยก็มาต่อว่าคิมยอนคยองนะครับหลายเม้นเลยนะครับฟังแล้วเนี่ยนะครับก็สงสารเหมือนกันนะครับ โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่ารักวันนี้คุณทำได้ดีมากยินดีด้วย ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าฮึงกุ๊กผลงานห่วยมาก ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่ามีปัญหาอะไรอึงกุ๊กคิมยอนคยองดูเหนื่อยผู้เล่นก็ดูเหมือนจะสูญเสียแรงจูงใจและพลังงานไปบ้าง
และ
ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า วิภาวีไม่ใช่ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทย แต่เธอเนี่ยเก่งกว่าคังซัววีที่เป็นผู้เล่นตัวจริง จึงไม่สามารถสู้กับทีมชาติไทยได้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า กีฬาทุกชนิดที่ใช้พละกำลังหมุนเปลี่ยนไปตามกาลเวลาคลื่นลูกเก่าก็ต้องโรยราคลื่นลูกใหม่ก็มาแทนที่คิมยอนคยองจะ 40 ปีแล้ว ลงทุกเกมบางเกมก็เล่นเต็ม 5 เซตร่างกายเนี่ยก็ต้องโรยราเก็บมาไว้เป็นตำนานน่าจะเกษียณได้แล้ว ไปช่วยงานทางสมาคมหรือว่าทีมงานสตาฟจะดีกว่า ผู้เล่นจากไทยที่รุ่นเดียวกันเนี่ยก็เกษียณหมดแล้ว เหลือแค่นุสรา เล่นลีกอเมริกาเล่นตัวเซตใช้พลังงานน้อย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ตามที่คาดไว้คิมยอนคยองฮุนไดไม่สามารถเคี้ยวได้ ต่อมาครับ ตอนนี้คิมยอนคยองควรย้ายไปอยู่ตรงกลางเหมือนแบยูนา หรือไม่ก็เกษียณซะ ถ้าหากเธอไม่ชอบ ผู้เล่นฮึนกุ๊กดูแย่มาก คอมเมนต์ต่อมาครับ แฟนๆวิพากษ์วิจารณ์ และวิพากษ์วิจารณ์เมื่อทีมแพ้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า โค้ชจ้างผู้เล่นได้ไม่ดีนะเขาจึงไว้ใจผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไม่ได้ และยังคงใช้เซตเตอร์คนนี้ต่อไป ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวถึงทีมฮึงกุ๊กว่าการป้องกันการเข้ากันของทีม และการโจมตีล้วนแสดงความไม่ยืดหยุ่นในบทบาทของตนมากเกินไป โปรดแก้ไขให้ดีเพื่อไม่ให้ผิดหวัง ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่าขอแสดงความยินดีกับฮุนไดที่ทำผลงานได้ดี ฉันหวังว่าจะเติบโตยิ่งขึ้นไปอีกในอนาคตเพื่อช่วยเหลือทีมชาติอีกสักหน่อย ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่า ในที่สุดฉันก็ชนะหึงกุกได้ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าทำได้ดีมาก ซารัง ผู้เล่นวันนี้ทุกคนไม่มีอะไรทำนอกจากสรรเสริญคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทุกคนเล่นกันอย่างหนัก อยากให้มีผู้เล่นแบบซารังในสนามเยอะๆ สู้เพื่อเกมต่อไป ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่า เซตแรกน่าเสียดาย แต่หลังจากนั้นก็ดีขึ้น ในขณะที่ท่านต่อมาครับเป็นแฟนของฮุนไดเช่นกันนะครับ การที่ชนะทีมของคิมได้มันจะมีความสุขหน่อยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เย่ชนะติดต่อกัน ผู้เล่นของเราทำได้ดีมาก และชนะ 10 เกมต่อไป ติดต่อกัน ต่อมาครับมาสร้างสถิติใหม่กันเถอะ ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็มากล่าวชื่นชมในตัวของวิภาวีด้วยนะครับ การสรรหาผู้เล่นแบบวิภาวีและโมมาซีซั่นนี้ดีมาก การผสมผสานของวิภาวีโมมาอย่างอโยจินกำลังจะบ้าคลั่งทำให้ฉันมีความสุข การผสมผสานนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับปรบมือให้กับผู้เล่นทุกคน ต่อมาครับ ไม่มีอะไรจะวิพากษ์วิจารณ์ตัวผู้เซตได้ ฝ่ายตรงข้ามก็สูญเสียเซตเริ่มต้นไปด้วย สิ่งเดียวที่ต้องทำกับมันคือสู้เขาไว้ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าฮึงกุ๊กไม่ชนะด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. ผู้เล่นอายุมาก 2. แนวรับไม่มั่นคง 3. เคมีไม่เข้ากัน ร่วมจิตใจกันไม่ดีพอ เล่นกันไม่เข้าขากัน 4. ทักษะต่างกัน 5. โค้ชไร้ความสามารถ ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าฮึงกุ๊กต้องทำการบ้านเยอะมาก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวถึงทีมฮึงกุ๊กว่า ดังนั้นหากพิงสไปเดอร์อยากกลายเป็นสโมสรที่แกร่งที่สุดได้อีกครั้ง ให้กำจัดผู้เล่นเก่าอย่างคิมยอนคยอง และนำผู้เล่นสาว มากความสามารถอย่างลีแจยองกลับมา ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าฮึงกุ๊กล้มเหลวในเซตหลัง เนื่องจากผู้เล่นทั่วไปไม่สามารถจัดการความพลาดได้ โดยเฉพาะเฮเลนาการเสิร์ฟผิดพลาด และการโจมตีที่ย่ำแย่ ดูเหมือนว่าจะยากที่จะชนะ และหากเธอไม่สามารถที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดของเธอได้ เราอาจจะจบลงในช่วงกลางตารางของการจัดอันดับ โดยเฉพาะเอเลนาคือปัญหาสำคัญ ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าการดูฮึงกุ๊กทำให้ฉันนึกถึงความจริงง่ายๆ ที่ว่าวอลเลย์บอลเป็นกีฬาประเภททีม ความจริงก็คือวอลเลย์บอลเป็นเกมที่ยากและไม่สามารถชนะได้ หากคนที่เหลือนั้นเล่นแย่ คอมเมนต์ต่อมาครับ การตัดสินให้คิมยอนคยองอยู่ในฮึงกุ๊กต่อไป ถือเป็นความผิดพลาด คอมเมนต์ต่อมาครับทำไมฮึงกุ๊กถึงพาคิมซูจีเข้ามา และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยที่คนนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่า เศร้ามากดูไม่ไหวแล้วฉันรู้สึกเสียใจกับคิมยอนคยองที่อยู่ในวัย 40 น่าเสียดาย ที่คุณไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ต่อเกมดังกล่าวนะครับ ก็มีทั้งชื่นชมในตัววิภาวีนะครับแล้วก็ดราม่าของทางทีมพิงค์สไปเดอร์นะครับที่มีต่อคิมยอนคยองนะครับถ้ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ก็เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ สวัสดีครับ